รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลงพื้นที่มาที่ตำบลหลักฟ้าอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะนำมาดูเรื่องของการปลูกเมลอนค่ะโดยมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกเมลอนขึ้นนะคะโดยที่นี่นะคะก็คือรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มค่ะมีเนื้อที่5ไร่อยู่บนถนนสายเอเชียนะคะที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลือกซื้อเมลอนและเยี่ยมชมสวนเมลอนที่นี่ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะเข้ามาที่แปลงเมลอนนะคะและอยู่กับเจ้าของแปลงเมลอนก็คือคุณธัชกรรุ่งเรืองค่ะหรือคุณอุ๋ยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเมลอนนะคะพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นเมลอนญี่ปุ่นเนื้อเขียวนะครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเมลอนกันเรามาพูดรายละเอียดนิดนึง
ครับ
ทำเกษตรมานานหรือยังคะหรือว่าทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
คือผมเองอะที่บ้านพ่อแม่ก็ เป็นชาวนาอยู่แล้วนะครับแต่เราเองก็คือเรียนหนังสือแล้วก็
อืม
เข้ากรุงเทพไปทำงานมาระยะหนึ่งหลังจากเรียนจบ
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ก็เลยคิดว่าอยาก ผันตัวเองมาทำเกษตร เหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะครับ
อืม
ก็เลยลองกลับมาเริ่มวิถีชีวิตแบบนี้ดู
ค่ะ ค่ะไปทำงานที่กรุงเทพนานไหมคะ
ผมใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพประมาณ5-6 ปีนะครับ
อืมพอกลับมาทำการเกษตรตอนนั้นมีความรู้เหรอคะ
ตอนนั้นความรู้จริงๆความรู้ดั้งเดิมจากที่เคยอยู่กับพ่อแม่มาก็พอมีบ้างคร่าวๆนะครับ
อืม
แต่ยังไม่ลงลึกถึงเรื่องวิชาการที่ จะบริหารจัดการในฟาร์มในแปลงจริงๆยังไม่มีความรู้เลย ก็ ค่อยมาเก็บเกี่ยวภายหลังจากที่เริ่ม
ค่ะ
ลองทำดูแล้วครับ
ค่ะเมื่อเราคิดว่าเราจะทำเกษตรแล้วตอนนั้นเริ่มแรกเลยทำการเกษตรด้านไหนก่อนคะ
เริ่มแรกคือผมทำเกษตรก็คือทำนาเนาะแล้วก็ทำพืชไร่ก็คือผสมผสานกันไป เราก็คิดว่า วิถีพอเพียงเนี่ยเรานั้นจะมีทุกอย่างที่กินได้จากในฟาร์มเราเอง
ค่ะ
ก็เลยมีหนึ่งก็คือจุดแรกก็คือปลูกข้าวก่อน
อืม
แล้วก็มา ทำสวนกล้วย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาทำพืช ไร่เช่นอ้อยแล้วก็มันสำปะหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาทำพืชล้มลุกตระกูลเมลอนตระกูลแคนตาลูปพวกนี้ครับ
อืม ค่ะเริ่มแรกปลูกอะไรก่อนคะ
เริ่มแรกก็คือเริ่มปลูกแคนตาลูปก่อนนะครับ
อืม
ประมาณสัก อยู่กับมันสัก 7-8 ปีนะครับ
อืม ปลูกแคนตาลูปแล้วทำไมถึงหันมาปลูกเมลอนล่ะคะ
คือเมลอนเนี่ย มันตอบโจทย์ในเรื่องของการ ดูแลแล้วก็ ราคาในทางการตลาดที่ค่อนข้างสูงผลตอบแทนค่อนข้างดีกว่า
อื ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาพูดถึงเมลอนกันบ้าง เห็นที่อ่างทอง
ครับ
ถ้าเรามาอ่างทองเราจะเห็นเมลอนเยอะมากก็คือที่นี่ปลูกกันเยอะมากทำไมที่นี่ถึงหันมาปลูกเมลอน
คือในช่วงนี้ก็คือน่าจะเป็นลักษณะของเป็น ฝนตกน้อยน้ำในคลองชลประทานน้อยลงนะครับก็คือค่อนข้างจะแล้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือวิถีชีวิตของคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือจะทำนาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยน้ำที่มีไม่พอเพียงกับการทำนานะครับ ก็คือทางรัฐไม่ส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวกันก็คือกลัวจะมีความเสียหายทางด้านการเกษตรที่เกิดขึ้น
อืม
ก็เลยส่งเสริมทางด้านการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
อืม ค่ะ
ก็คือว่าในหลักการก็คือทำน้อยและได้มากและอยู่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะอืมก็คือ
ก็เลยหันมา พูดถึงเรื่องพืชตรงนี้นะครับ
ค่ะก็คือมีการส่งเสริมให้ปลูกเมลอนเพราะว่าเป็นพืชใช้น้ำน้อยและราคาดี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะเริ่มแรกเลยพอเราต้องจำเป็นต้องปลูกที่โรงเรือนหรือเปล่าคะ
ถามว่าจำเป็นต้องปลูกที่โรงเรือนไหมคือจะบอกว่ามันปลูกได้ทั้งข้างนอกโรงเรือนและในโรงเรือน
ค่ะ
แต่นวัตกรรมในโรงเรือนเนี่ย สมัยเนี้ย มันควบคุมทุกอย่างได้เกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความชื้นโรคแมลงเอง
อืม
การบริหารจัดการค่อนข้างจะง่าย
ค่ะ
ก็คือจะไม่ค่อยมีผลกับเอฟเฟกต์ในเรื่องของความสูญเสีย loss ที่จะ
อืมอืม
คือสมมติที่เนี่ยโรงเรือนหนึ่ง ปลูกได้ประมาณ700ต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ยิวในการปลูกโรงเรือนเนี่ย จะ 90% แต่ปลูกข้างนอกเนี่ย
อืม
มีความเสี่ยง
ค่ะ
อาจจะ 50% ถึง 100% เลยก็ได้ซึ่งมีความเสี่ยงกับฤดู
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะแต่โรงเรือนเราต้องมีการลงทุนในเรื่องของโรงเรือน
สิ่งปลูกสร้างครับ
สิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งเป็นจะมีโครงเหล็กผ้าหลังคาผ้ามุ้งที่เราทำขึ้นมา
อืม ค่ะต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะหลังหนึ่ง
หลังหนึ่งตอนนี้รู้สึกต้นทุนประมาณอยู่ 80,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ
อื
ของเราจะใช้เป็นเหล็ก
มค่ะ
ปลอดสนิมเพราะว่าการดีไซน์ของผมเองเนี่ยโรงเรือนมันอยู่ลักษณะการฝนกลางแดดตลอดอยู่ความชื้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องใช้เหล็กที่ ต่อต้านคอร์โรชันการกัดกร่อนของการเกิดสนิมคือให้มันใช้อยู่กับเราได้นานขึ้น
ค่ะ
ไม่พังง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงการปลูกกันบ้าง
ครับ
การเตรียมดินนี่ ลักษณะของการปลูกเป็นลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
การเตรียมดินของเรานะครับของผมเองเนี่ยจะใช้นวัตกรรมเครื่องจักรซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือลดแรงงานในการปลูก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะมีรถไถเพราะโรงเรือนของเราดีไซน์แบบให้เปิดได้
ค่ะ
ใช้รถเข้าไปทำงานแทนคน
รถไถสามารถเข้ามาได้
ใช่ครับ ใช่ครับรถใส่เข้าไปเตรียมแปลงเข้าไปไถได้แล้วก็กลับดินหลังจากที่เราเก็บ
ค่ะ
ผลรอบนี้ไปแล้วเราก็รื้อด้วยการทำการฆ่าเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไถพลิกหน้าดิน ให้แดดเป็นตัวฆ่าเชื้อ
อืม
ที่มันตกค้างอยู่ในดิน
ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะ
ประมาณ15วันครับ
อืมพอเรา
แล้วก็เตรียมดินแล้วก็ปลูกใหม่ได้ครับ
การเตรียมดินของเรามีขั้นตอนยังไงบ้าง
การเตรียมดินของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะน้อมนำคำ สอนของ ความพอเพียงเนี่ยเขาก็คือศาสตร์พระราชาก็คือเราจะใช้ ปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยที่เราทำขึ้นเองเนี่ยในโครงการ 9101 มาปรับปรุงดินคือเติมแร่ธาตุในดินทุกๆครั้งที่เราจะมีการปลูกในรอบต่อไป
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าการปลูกแต่ละครั้งเนี่ย พืชมันเป็นเชิงเดี่ยวแล้วมันจะกินแร่ธาตุหมดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เราก็เลยเติมชีวพันธุ์ตลอดทุกครั้งในการที่มีการปลูกครับ
ค่ะ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการยกแปลง
ใช่ครับใช่ครับเป็นการยกแปลงของเราเองจะมีโรตารี่ที่สามารถพอเตรียมทิศโรตารี่ก็จะยกแปลงขึ้นมาได้เลย
อืม ค่ะ
การยกแปลงเนี่ยคือให้ต้นเนี่ย ลอยขึ้นมาจากระดับธรรมดามา30 เซน
ค่ะ
เพื่อป้องกันความชื้นกับรากของเขาเพราะตัวนี้ไม่ชอบน้ำมากก็คือพอเราให้น้ำลงไปเนี่ยน้ำจะหยุดลงดินและซึมลงกลางร่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึมไม่ชื้นในระบบบริเวณรอบๆรากเลยลงด้านข้างประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ผ้ายางคลุมคะ
การใช้ผ้ายางคลุมเนี่ยหนึ่งเพื่อป้องกัน วัชพืชที่ไปแย่งอาหารและก็เป็นช่วยในการกักเก็บความชื้นหน้าดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
และจะทำให้พืชเนี่ย เติบโตอย่างสม่ำเสมอและสมบูรณ์
ค่ะ
และผ้ายางเนี่ยจะมีการกำหนดระยะแสงระยะปลูกของพืชด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นการกำหนดสเปคของลูกให้อยู่ในความพอดีเล็กใหญ่เท่ากันพอดี
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นหลุมห่างลูกก็จะใหญ่
อืม
หลุมชิดลูกก็จะเล็ก แต่ปริมาณอาจจะมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงสายพันธุ์ที่นี่ปลูกทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะ
ที่นี่จะปลูกทั้งหมดประมาณ4สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเมลอนเขียวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เมลอน เนื้อส้มญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นแตงสีทอง แล้วก็แตงสายพันธุ์กาเลีย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ ปลูกต้นหนึ่งเนี่ยปลูก โรงเรือนหนึ่งเนี่ยอายุของเขาประมาณเท่าไหร่
ในการเก็บเกี่ยวก็คือจะอยู่ตั้งแต่วันเพาะเมล็ดวันแรก อยู่ที่ 75-80 วันครับ
อืมค่ะพอเขาออกลูกแค่ครั้งเดียวเนี่ยเหรอคะ
ครั้งเดียวลูกเดียวต้นเดียวลูกเดียวครับ
พอออกลูกครั้งเดียวเราก็รื้อหมดเลย
รื้อเลยครับแล้วก็ปลูกใหม่
อืมค่ะมาพูดถึงการดูแลกันบ้างเมื่อกี้บอกว่าเป็นพืชใช้น้ำน้อยการดูแลยากไหมคะ
ครับ อ๋อการดูแล ถ้าเปรียบเทียบกันสมมติว่าสมัยก่อนที่เคยปลูกด้านนอกนะครับโอ้โหดูแลยากมาก
อืม
เพราะว่าด้านนอกนี่จะมีทั้งลมทั้งฝนมีทั้งแมลงสภาวะอากาศ แต่พอเราทำในนวัตกรรมโรงเรือนระบบปิดเนี่ย หนึ่งเราสามารถ control เรื่องน้ำได้ตอนนี้เรามีบล็อก
ค่ะ
control น้ำผ่านแอป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นระบบน้ำอัจฉริยะ
อืม
สามารถตั้งเวลาปิดเปิด run การทำงานเองเป็นอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็ support มาด้วยระบบโซลาร์เซลล์
อืม
ที่ให้พลังงานทางเลือกคือประหยัดเงินเราไปอีก
อืม
แล้วก็จะ เป๊ะๆทุกอย่าง
ค่ะ
แล้ว ครับ
เคยทราบมาว่าเมลอนน่ะเป็นพืชที่ ไวต่อศัตรูพืชมากแต่พอมีโรงเรือนปุ๊บมัน
ถูก
หมดปัญหาเรื่องนั้นไปเลย
ใช่ครับก็ 90%อะครับเพราะว่าคือ
ค่ะ
แมลงที่ตัวใหญ่ๆเช่นหนอนพวกผีเสื้ออะไรพวกนี้ก็ เข้าไม่ได้เลย
ค่ะ
ศัตรูอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือแมลงวันทองเพราะว่าผลไม้สุกทุกชนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในวันหนึ่งที่เขาแก่เขาจะมีกลิ่นมีความสุกหอม
หอม
แมลงพวกนี้ก็คือโรงเรือนเนี่ยจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ shelf life ของห้างด้วยก็คือจะเป็นการการันตีว่าผลผลิตที่เราเก็บไปเนี่ยส่งถึงห้างเนี่ย อีกภายใน7วันเนี่ยจะไม่เน่าเสียเพราะว่าแมลงวันทองเนี่ยต่อยในวันที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาต่อย
อืม
แต่วันในอีก 3-4 วัน จะไปเสียที่ระหว่างการส่งมอบ
ค่ะ
ก็คือเขาจะมีหนอนไปปล่อยไข่ด้านในแล้วก็ทำให้เน่าเสีย
อืม
ก็คือจะเป็นการไม่การันตีจากการปลูกโอเพนนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่เราเปิดโรงเรือนให้โล่งอย่างนี้แมลงเข้ามาได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วผมจะปิดหมด
อืม
แต่คือที่เราจัดงานเมื่อวานเราก็มีการเปิดโรงเรือนให้เข้ามา
อ๋อค่ะ ค่ะ
เก็บเกี่ยวกันได้เพราะเราจะเก็บรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บภายในวันนี้หมดแล้วเราก็ เคลียร์จุดนี้แล้วครับ
ค่ะที่นี่ปลูกทั้งปีไหมคะ
ของเราวิสาหกิจเราปลูกทั้งปีนะครับวนกันทุกสัปดาห์นะครับ
อืม ค่ะเมื่อ
ทุกคนในกลุ่มก็แบ่งกันปลูกเป็นรอบๆไปครับ
อืมค่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของวิสาหกิจแล้ว
ครับ
มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
สาเหตุที่ต้องมีการรวมตัวกันเกิดขึ้น
สาเหตุที่มีการรวมตัวเกิดขึ้นเพราะว่า เราทำ production ทำการค้ากับห้างก็ให้โจทย์เรามาว่าในการค้าของเราคือต้องมีสเกล
ค่ะ
ของประมาณนึงก็คือต้องมีผลผลิตต่อเนื่องทั้งปีเขาจึงจะดีลงานกับเราจะคุยกับเรา
ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็เลยได้โจทย์มาซึ่งเราคนเดียวเนี่ย อาจจะปลูกเดือนนึงห่างกันซึ่งมันมีผลผลิตที่ไม่ต่อเนื่อง มีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างไม่มีบ้างทีนี้ห้างก็ต้อง ไม่มี contact ทีนี้ก็ต้องวิ่งหาของคือเกิดความ
ค่ะ
ไม่ยั่งยืน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยนึกว่า หน่วยงานรัฐก็ส่งเสริมว่าเอาทำแบบนี้สิตั้งวิสาหกิจสิทีนี้จะได้ เป็น market share ให้ทุกคนเป็น loop ปลูกกระจายแบ่งกัน
อืมค่ะ
ทุกเจ้าครับ
ถ้าแปลงนี้ออกแปลงนี้หยุดออกก็คือ แปลงต่อไปส่งผลผลิต
ใช่ครับใช่ครับทุกๆสัปดาห์ก็จะหมุนเวียนกันไปครับ
ค่ะ
จะมี
ที่แน่ๆก็คือสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร
ใช่ครับ
มีแหล่งจำหน่ายสินค้าที่แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่การรวมกลุ่มเกิดขึ้นคุณภาพต้องใกล้เคียงกัน
ใช่ครับทุกคนผมจะมีการประชุมทุกๆเดือนอยู่แล้ว
ทำยังไงคะ ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมให้กลุ่มเนี่ยปฏิบัติตาม กำหนดข้อกำหนดในทางเดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
และให้ทุกคนเนี่ยขอ GAP ทุกคน
ค่ะ
ก็คือได้ผ่านการอบรม GAP ในการปลูกอยู่แล้วให้มันถูกต้องตามระเบียบทุกคนนะครับ
อืม
และทีเนี้ยเราก็จะมี QC ซึ่งผมกับลูกน้องเองก็จะเป็นคนตรวจติดตามในเรื่องผลผลิตกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าแต่ละคนจะมีการทำงานเป็นแบบไหน
ค่ะ
ได้สเปคไหมได้คุณภาพหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ GAP ที่ว่ามาตรฐานเรื่องอะไรบ้าง
จะเป็นมาตรฐานอาหารปลอดภัยนะครับ
อืม
สู่ผู้บริโภค
ค่ะ
ก็คือจะดูในเรื่องของลักษณะอาหารที่ปลอดสารเคมีนะครับ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนสู่ผู้บริโภคนะครับ
อืมค่ะ
ให้มีความเชื่อมั่นกับลูกค้าได้ว่า ทางผลิตของรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มเนี่ยคือปลอดภัยจากสารเคมีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วิสาหกิจ รุ่งเรืองฟาร์ม
เป็นชื่อวิสาหกิจคือวิสาหกิจกลุ่มผู้ปลูกแคนตาลูปเมลอน
อืม
อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะมีกำลังผลิตต่อเดือนที่ส่งออกประมาณเท่าไหร่
กำลังผลิตต่อเดือนก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก12 ตันครับ
ค่ะตอนนี้
ต่อเดือน
ส่งอยู่ที่กิโลกรัมประมาณ
ตอนนี้ส่งกิโลกรัมราคาส่งนะครับราคาส่งอยู่ที่ประมาณ
เฉลี่ย
55-60 ครับประมาณนี้
อืมค่ะค่ะแล้วแต่ความต้องการ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ช่วงนะครับ
อืมค่ะ มาดูที่ผลเมลอนกันบ้าง
ครับ
เท่าที่ดูมาก็คือผลจะใกล้เคียงกันเลยความสมบูรณ์ของผลเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ยังไงคะถึงสามารถเก็บได้
ก็คือความสม่ำเสมอของผลก็คือ ก็ต้อง ได้อายุแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำหนักที่รูปทรงที่ดีนะครับมีลายที่ดีนะครับ แล้วก็จะมี ความแก่ที่สม่ำเสมอกันก็คือมีข้อที่เท่าๆกันส่วนใหญ่จะเสมอกันหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องของประสบการณ์ในการปลูกของคนงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความเข้าใจในการปลูก
อืม ค่ะ
ครับอย่างตัวนี้ก็คืออายุเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ความหวาน เราก็จะ
เก็บได้เลยไหมคะวันนี้
ได้เลยครับได้ครับ
เดี๋ยวให้คุณอุ๋ยเก็บให้ดูนะคะ
ได้ครับได้ครับ
วิธีเก็บผลผลิต
ได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บได้เลยครับเนี่ยแล้วก็อย่างนี้เลยแล้วก็ ได้พี่ถือไปได้เลย
ค่ะอันนี้ลูกหนึ่งประมาณกี่กิโลกรัมคะ
ลูกนี้อยู่ประมาณ2.5 โลครับ
2 โลครึ่ง
ใช่
กิโลกรัมละประมาณ50 ถึง 60 บาท
ใช่ครับอันนี้ราคาส่งอะครับ
ค่ะ โอ้โหหนักมากค่ะเนื้อแน่นมากค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือลวดลายของเขานี่คือเห็นเลยว่าจะต้อง
ใช่ใช่จะขึ้นจะมีเน็ตไลน์ที่ขึ้นสม่ำเสมอทั้งลูกครับ
ค่ะแล้วทำยังไงคะทุกแปลงถึงได้เท่านี้หมด
ของเราก็คือมีมาตรฐานก็คือหนึ่งการเตรียมแปลงต้องเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเท่ากันระยะหลุม ทุกอย่างต้องใกล้เคียงกันผมว่าระยะหลุมที่ปลูกเนี่ยของแต่ละต้นนะมันจะมีระยะของมันอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นว่าเมลอนแต่ละลูกเนี่ยมันจะ สม่ำเสมอและไล่เรียงกันไปในฟาร์มนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ การให้น้ำมันต้องให้ทุกวันไหมคะ
การให้น้ำเราเนี่ยให้ทุกวันครับ
ค่ะ
วันหนึ่งจะตั้งเวลาไว้2เวลาแล้วครับก็คือ พืชเนี่ยจะทานอาหารประมาณ เริ่มสังเคราะห์แสงตั้งแต่ พระอาทิตย์ขึ้น7 โมงเช้าแล้วก็ จะ สังเคราะห์แสงประมาณ10 โมง
อืม
การสังเคราะห์แสงเขามา10 โมงเหมือนเขาทานข้าวนั่นแหละ
อืม
ต้องมีการใช้น้ำเข้ามาสังเคราะห์คลอโรฟิลล์จากใบเช่นเดียวกันก็คือช่วงเช้าจะเริ่มกักเก็บอาหารแล้ว
ค่ะ
ก็คือประมาณ8บางคนบอกเฮ้ย Data พืชต้องการน้ำ10 โมงคุณทำดิจิตอลให้10 โมงเลยไม่ได้ครับ
อืม
ต้องให้ประมาณ 7 ถึง 8 โมงก่อนเพื่อให้มีความชื้นรอให้รากดูดซึมขึ้นไปประมาณ9 โมงถึง 10 โมงในเวลาที่ต้องการ
อืม อืม
แต่ในโรงเรือนเนี่ยผมจะลดเอง 2 ถึง 3 ครั้งแล้วแต่ระยะเวลา
ค่ะ
เขาว่าบางทีอากาศร้อน
ค่ะ
ก็จะมีการให้น้ำ ในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็น2เวลาช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับประมาณนี้
อืมค่ะการให้น้ำนี่ให้ทางไหนคะทาง
คือของเราจะมีเป็นระบบสายน้ำหยดนะครับก็คือ ให้ใต้ผ้ายางก็คือจะวางระบบสายน้ำหยด3เส้น
อืม
แล้วก็ผ่านระบบปั๊มดึงน้ำลงมาลดที่นี่ครับ
ค่ะ ตอนนี้พูดถึงตลาดบ้างทราบว่าส่งทางห้างสรรพสินค้าแล้วแต่คราวนี้มีการกระจายสินค้าในชุมชนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เกิดเป็นรูปแบบของอะไรเกิดขึ้นคะ
ก็คือเราใช้รุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม Coffee Restaurant นะครับตรงนี้เป็นจุดกระจายสินค้า ก็คือเป็นร้านค้าปลีกและร้านค้าส่งเป็นโรงจัดเก็บ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มาจากฟาร์มที่ลพบุรีด้วย แล้วก็เมืองพักที่นี่เพื่อจะส่งเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าและก็ส่งตรงถึงมือลูกค้าที่ซื้อเป็นของขวัญของฝากและผ่านไปผ่านมาในถนนสายเอเชียด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่แหล่งผลิตที่เดียว
ใช่ครับไม่ใช่แหล่งผลิตที่เดียวครับ
ค่ะ นอกจากจะเป็น โรงกระจายสินค้าแล้วยังมีการปลูกเพื่อให้คนที่เข้ามาชมได้มีการเยี่ยมชมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับคือที่เนี่ยเราลักษณะเป็นโมเดลในการปลูกเป็น ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้กับการปลูกเมลอน
อืม
เป็นการสอนให้กับผู้ที่อยาก เรียนรู้ในการปลูก อาจจะเป็นทางเลือกของเกษตรกรสมัยใหม่ที่อยากจะมีรายได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะให้ความรู้ทั้งในเรื่องการปลูกการวิเคราะห์และการ ดูสายพันธุ์การตลาดด้วยทุกจุด
ค่ะ อืม
ให้ครบวงจร
ค่ะเปิดให้บริการเข้ามายังไงบ้างคะ
ครับ คือ ติดต่อได้ทุกวันที่รุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มเลยครับ
ค่ะ
หรือก็ ทักเข้ามาทางเพจก็ได้ครับหรือไม่ก็
อืม
โทรมาได้เลยครับ
ให้รายละเอียดนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าเป็น ช่วงสุดท้ายของการเก็บเกี่ยวคือ
คือช่วงนี้คือเป็นช่วงการเก็บเกี่ยวระยะ ของ สองเดือนเนี่ยคือจะเป็นระยะนี้ในช่วงนี้เพราะที่นี่คือจะปลูก
อืม ค่ะ
ประมาณ2รุ่นเพราะโรงเรือนมีประมาณ6หลังก็จะปลูกระยะละ3หลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งห่างกัน ครั้งละเดือนเพื่อให้มีผลผลิตต่อเนื่องที่นี่เพราะว่าลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาดูงานที่นี่จะได้เห็น
ค่ะ อ๋อ
การปลูกเมลอนการทำงานเมลอนเพราะว่านักเรียนที่เรียนกับผมแต่ละคนเขาก็จะมาดูที่นี่ มาศึกษากันไปด้วยกันเพราะมันเป็น
ค่ะ
อยู่ภาคกลางจุดตรงกลางสำหรับการเดินทางก็ง่าย
อืม เท่ากับว่าเป็นการจำลองรูปแบบการปลูกที่แท้จริงก็คือยังไงนะคะคือแบ่งการปลูกเป็นระยะระยะ 2 เดือนครั้ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ2 เดือนครั้ง
ค่ะ ซึ่งจะให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
ค่ะช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือ แปลงหนึ่งเนี่ยออกผลผลิต2เดือน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ อย่างเงี้ย
ก็คือลูกค้ามาก็จะได้เห็นเมลอนได้เห็น การปลูกแล้วก็ได้ทานเมลอนด้วยครับ
ค่ะทราบว่าให้สามารถเข้ามา เก็บผลผลิตได้ถึงในแปลงเลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงคะ
ก็คือในช่วงที่เรามีเทศกาลตัดเมลอนเนี่ยเราก็จะมี การจองผ่านเพจ
อืม
แล้วก็เข้ามาตัดเมลอนได้ในวันเวลาที่กำหนดในเพจนะครับ
ค่ะ
หรือท่านใดที่จะจองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คืออนาคตที่จะทำการเขียนลายด้วยอะไรด้วยก็คือแบบให้ลูกค้าสั่งจองกันได้ครับ
อืม อืมค่ะเข้ามาถึงนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าคอยบริการคอยให้คำแนะนำว่าลูกไหน
ใช่ครับมีพนักงานดูแลด้านหน้าอยู่แล้วครับคอยต้อนรับอยู่แล้ว
อืม ค่ะแล้วก็นำมาให้คำแนะนำว่า
ใช่ครับ
สามารถเก็บผลผลิตแบบไหนลูกไหน
ยังไงวิธีขั้นตอนยังไงทำยังไงอะไรประมาณนี้ก็จะมีคำแนะนำให้กับลูกค้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ กลุ่มเนี่ยมีการวางแผนยังไงต่อไปบ้างคะตอนเนี้ยอนาคตเนี่ยการปลูกเมลอนเนี่ยจะมีการส่ง
คืออนาคตตอนนี้เรามองว่าที่เราเคยตั้งไฮไลท์กับกลุ่มไว้ว่าเฮ้ยเราต้องมีโรงเรือนให้ครบ50หลัง
อืม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดนั้นแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่า แต่ว่าจะพัฒนาเรื่องการตลาดเรื่องการแปรรูปให้ยั่งยืนได้ยังไงในการสมมติว่า วิถีที่ ในเวลาที่เมลอนมันตลาดตาย
ค่ะ
ขายไม่ได้มีโรคระบาด ก็คือต้องมีทางออกให้กับลูกไร่หรือลูกค้าว่าจะต้องมีวิธีการบริหารจัดการยังไง
อืม
อาจจะมีห้องเย็นเพิ่มในการจัดเก็บสินค้าเพื่อ
อืม ค่ะ
เป็นการสต็อกให้กับลูกค้าว่าณวันนี้ที่หยุดปลูกแต่ว่าของเรายังมีโฮไว้
ค่ะ อืมค่ะ
อยู่ได้อีกประมาณ2สัปดาห์อยู่ในห้องเย็นสามารถดึงออกมาใช้ได้ตลอดเวลาแบบนั้นนะครับคือเป็นการถนอม
ค่ะ อืม
วัตถุดิบให้ใช้ได้นานขึ้นอีก
ค่ะ
แต่โรงเรือนที่เป้าหมายที่เราทำให้50โรงเรือนเนี่ย ตอนนี้เราทำเต็มแล้วเพราะว่าหนึ่งเราขยายเพิ่มอีกไม่ได้เพราะหนึ่งในเรื่องของบุคลากร
อืม
เราไม่เพียงพอกับการ จัดทำตรงนี้แล้วก็คือตอนนี้คือ
ค่ะ
เต็มศักยภาพของกลุ่มแล้วครับ
ค่ะกลุ่มนี้มีสมาชิกจำนวนเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มี10ท่านครับ
10ท่านก็คือรวมแปลงปลูกประมาณ
10 รายครับ แปลงปลูกประมาณก็ประมาณคนหนึ่งก็ประมาณ10ไร่ก็คืออยู่ประมาณ
อืม
40-50 ไร่ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะกำลังการผลิตถือว่า เพียงพอ
เพียงพอครับเพียงพอความต้องการในระยะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้า นักท่องเที่ยวสนใจสามารถแวะมาที่นี่ได้เลยที่นี่
ได้เลยครับยินดีต้อนรับ
มีให้ชมเรื่องอะไรบ้างคะ
ที่นี่ก็จะมีส่งเสริมเรื่องการปลูกหลายๆตัวนะครับก็จะมีเมลอนนะครับ จะมีผักสลัดที่ใช้ในฟาร์ม
ค่ะ
ก็คือเรียนรู้เรื่องการปลูกจากดินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นกล้วยหอมสายพันธุ์ใหม่ที่เครือใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นกล้วยหอมในระบบส่งออก
ค่ะ
นะฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะก็คือว่าสามารถเข้ามาเลือกซื้อเมลอน
ครับ
หรือนั่งพักชิลๆที่นี่
ชิวๆทานกาแฟชิวๆมาทานเมลอนปั่นได้เที่ยวชมสวนได้ครับ
และเข้าชมสวน ค่ะมีค่าใช้จ่ายไหมคะในการเข้าชมสวน
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม
ก็คือมาเลือก
วัตถุ
ซื้อสินค้าโอท็อปมาเลือกสินค้าสิ่งดีของจังหวัดอ่างทอง แล้วก็มาซื้อเมลอนมาดูวิถีการทำเกษตรได้เลยครับ
อืมค่ะก็เชิญเลยนะคะอยู่ที่รุ่งเรืองเมลอนฟาร์มนะคะถนน
ใช่ครับ ใช่ครับ สายเอเชียครับอ่างทองสิงห์บุรีนะครับ
ค่ะ
ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ค่ะมาเยี่ยมชมแล้วก็ดูแปลงเกษตรที่นี่ได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณธัชกรรุ่งเรืองนะคะคุณอุ๋ยเป็นอย่างสูงนะคะที่พาเรามาชมสวนเมลอนของรุ่งเรืองเมลอนฟาร์มค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันพร้อมด้วยคุณอุ๋ยนะคะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ